สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อนะครับ เกี่ยวกับแนวข้อสอบระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช 2560 ในชุดที่ 6 นะครับ คุณผู้ชมรับชมแล้วนะครับ มีตรงไหนที่ผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนอย่างไรนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ จะได้นำไปแก้ไขไปปรับปรุงให้ดีขึ้นในคลิปต่อๆไปนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในข้อที่1นะครับ เมื่อถึงกำหนดเวลาเสนอราคาด้วยวิธี ประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ผู้ประกอบการสามารถเสนอราคาได้กี่ครั้ง การเสนอราคาเนี่ยเสนอได้กี่ครั้งกอไก่1ครั้ง ขอไข่2ครั้งคอควาย3ครั้งงองู4ครั้ง เฉลยกอไก่1ครั้งนะครับ ในระเบียบข้อ54เนี่ยกำหนดว่า เมื่อถึงกำหนดวันเสนอราคาด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าสู่ระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ และก็ให้เสนอราคาในเวลาที่กำหนดด้วย โดยสามารถเสนอราคาได้เพียงครั้งเดียวนะครับ ข้อ 2 เมื่อสิ้นสุดการเสนอราคาด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ การดำเนินการตามข้อใดถูกต้องเมื่อสิ้นสุดการเสนอราคาแล้วนะครับ การดำเนินการในข้อใดถูกต้องการดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะครับ กไก่ จัดพิมพ์ใบเสนอราคาและเอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอ ทุกรายจากระบบจำนวน1ชุด ขอไข่ กรรมการทุกคนลงลายมือชื่อกำกับเอาไว้ในใบเสนอราคาและเอกสารการเสนอราคา ของผู้ยื่นข้อเสนอทุกแผ่น คอควาย กรรมการคนใดคนหนึ่งลงลายมือชื่อกำกับเอาไว้ในใบเสนอราคาและเอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกแผ่น งองูข้อกอและข้อขอถูกต้อง เฉลยตอบข้ององูนะครับข้อกอไก่และขอไข่ถูกต้อง ระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับข้อ55เมื่อสิ้นสุดการเสนอราคาให้คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ดำเนินการดังนี้ วงเล็บ1ให้จัดพิมพ์ใบเสนอราคาและเอกสารการเสนอราคา ของผู้ยื่นข้อเสนอทุกรายจากระบบนะครับให้ปริ้นให้พิมพ์ออกมา ทุกรายเลยนะครับ แล้วก็ ใบเสนอราคาเนี่ย พิมพ์ออกมาทั้งหมดนะครับ จำนวน 1 ชุดนะครับทั้งหมดจำนวน 1 ชุดทุกราย โดยให้กรรมการทุกคนเลยนะครับลงลายมือชื่อกำกับเอาไว้ในใบเสนอราคาและเอกสารการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกแผ่น ก็คือกรรมการมีกี่คนเนี่ยก็ให้เซ็นชื่อทุกแผ่นเลยนะครับทุกแผ่นในใบเสนอราคาพร้อมเอกสารประกอบทุกแผ่นทุกรายจำนวน 1 ชุดนะครับ ข้อ 3 รายงานผลการพิจารณาผู้เสนอราคาด้วยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ รายงานผลเนี่ยอย่างน้อย จะต้องประกอบด้วยรายการใดบ้าง กไก่ รายการพัสดุที่จะซื้อหรือจ้าง ขอไข่ รายชื่อผู้ยื่นข้อเสนอ ราคาที่เสนอและข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย คอควายรายชื่อผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านการคัดเลือกว่าไม่เป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน และงองูถูกทุกข้อ ข้อนี้เฉลยงองูนะครับถูกทุกข้อ ระเบียบข้อ 55 วงเล็บ 4 กำหนดว่าการจัดทำรายงานผลการพิจารณา และความเห็นพร้อมด้วยเอกสารที่ได้รับเอาไว้ทั้งหมด เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ ทั้งนี้รายงานผลการพิจารณาดังกล่าวเนี่ย ให้ประกอบไปด้วยรายการอย่างน้อยดังต่อไปนี้นะคำว่าอย่างน้อยดังต่อไปนี้ก็หมายความว่าต้องมี แต่อาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ที่ต้องมีเนี่ย ก็คือรายการจัดรายงานผลเนี่ยต้องมีดังนี้ก็คือวงเล็บกอไก่ รายการพัสดุที่จะซื้อหรือจ้าง วงเล็บขอไข่รายชื่อผู้ยื่นข้อเสนอราคาที่เสนอและข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย วงเล็บคอควายรายชื่อผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านการคัดเลือก ว่าไม่เป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกัน วงเล็บงองูหลักเกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอพร้อมเกณฑ์การให้คะแนน วงเล็บจอจาน ผลการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอและการให้คะแนนข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอทุกรายพร้อมเหตุผลสนับสนุนในการพิจารณานะครับ ข้อ 4 ในกรณีที่ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอ แต่มี นะครับหรือมี กรณีไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอหรือมีแต่ว่าไม่ถูกต้องตรง ตามเงื่อนไขที่กำหนดในเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะ กรณีไม่มีผู้ยื่น หรือว่ามีผู้ยื่นก็ตามนะครับแต่ว่าไม่ตรงตาม เงื่อนไข ในเอกสารการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ถามว่าหน่วยงานจะต้องดำเนินการอย่างไร กไก่ ยกเลิกการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ครั้งนั้น และดำเนินการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ขอไข่ ยกเลิกการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ครั้งนั้นและไม่ต้องดำเนินการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ คอควาย เจ้าหน้าที่เสนอหัวหน้าหน่วยงานเปลี่ยนไปใช้วิธีเฉพาะเจาะจง งองูไม่มีข้อใดถูกต้อง เฉลยกอไก่ ก็คือยกเลิกการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ครั้งนั้นนะครับและก็ดำเนินการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ระเบียบข้อ 56 ในกรณีที่ปรากฏว่ามีผู้ยื่นข้อเสนอเพียงรายเดียว หรือมีผู้ยื่นข้อเสนอหลายรายก็ตามแต่ว่าถูกต้องตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดในเอกสารประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์เพียงรายเดียว ให้คณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์เสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่เพื่อยกเลิกการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ในครั้งนั้นนะครับ แต่ถ้าคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่า มีเหตุผลสมควรที่จะดำเนินการต่อไปโดยไม่ต้องยกเลิกการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ก็ให้คณะกรรมการดำเนินการตามข้อ 57 ข้อ 58 แล้วแต่กรณีโดยอนุโลมนะครับ ต่อมาข้อ 5 ในการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ กรณีที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยเลือกใช้เกณฑ์ราคา หากปรากฏว่ามีผู้เสนอราคาต่ำสุดเท่ากันหลายรายเนี่ย จะมีการหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไรนะครับ กไก่ให้ผู้เสนอราคาเข้าสู่ระบบ เป็นลำดับแรกเป็นผู้ชนะการเสนอราคาไปนะครับ ขอไข่ให้มีการเสนอราคาใหม่ คอควายให้ใช้วิธีการจับฉลาก งองูไม่มีข้อใดถูกต้อง เฉลยกอไก่ ก็คือให้ผู้เสนอราคาเนี่ยเข้าสู่ระบบเป็นลำดับแรกเป็นผู้ชนะการเสนอราคานะครับ ระเบียบข้อ 57 ในการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์กรณีที่หน่วยงานของรัฐเลือกใช้เกณฑ์ราคา ทีนี้หากปรากฏว่ามีผู้เสนอราคาต่ำสุดเนี่ยเท่ากันหลายราย นะครับก็ให้คณะกรรมการเนี่ยพิจารณาราคาต่ำสุดของผู้ที่เสนอราคาเข้าสู่ระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ในลำดับแรกเนี่ยเป็นผู้ชนะการเสนอราคาในครั้งนั้นนะครับ ข้อ 6 ในการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ในกรณีที่ปรากฏว่าราคาของผู้ที่ชนะการเสนอราคาเนี่ยนะครับเป็นผู้ชนะแต่ว่ายังสูงกว่าวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง ถามว่า จะต้องดำเนินการในข้อใดถูกต้องนะครับการดำเนินการในข้อใดถูกต้อง มีผู้ชนะแล้วแต่ว่าราคายังสูงกว่าวงเงินที่จะซื้อหรือจ้างนะครับกอไก่ ให้แจ้งผู้ที่เสนอราคา รายที่คณะกรรมการเห็นสมควรซื้อหรือจ้างนั้นผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อต่อรองราคาให้ต่ำสุดเท่าที่จะทำได้ ขอไข่ให้ยกเลิกการประกวดราคาในครั้งนั้น คอควายหากต่อรองราคาแล้วยังสูงกว่าวงเงินที่จะซื้อหรือจ้างอยู่เกินกว่า10%แต่ไม่เกิน20%ก็ให้เสนอซื้อหรือจ้างจากผู้เสนอราคารายนั้น งองูให้ต่อรองราคาให้ได้เท่ากับวงเงินที่จะซื้อหรือจ้างในครั้งนั้นนะครับ เฉลยข้อกอไก่นะครับก็คือให้แจ้งผู้ที่เสนอราคารายที่คณะกรรมการเห็นสมควรซื้อหรือจ้างครั้งนั้นผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะต่อรองราคาให้ต่ำสุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ในระเบียบข้อ 57 ก็คือในการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์กรณีที่หน่วยงานของรัฐเลือกใช้เกณฑ์ราคา หากปรากฏว่ามีผู้เสนอราคาต่ำสุดเท่ากันหลายราย ให้คณะกรรมการพิจารณาราคาต่ำสุดของผู้ที่เสนอราคาเนี่ยเข้าสู่ระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ในลำดับแรกเป็นผู้ชนะการเสนอราคานะครับทีนี้กรณีว่าที่ปรากฏว่าราคาของผู้ชนะการเสนอราคายังสูงกว่า วงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง ให้คณะกรรมการดำเนินการดังนี้ วงเล็บ1ก็คือให้แจ้งผู้ที่เสนอราคา รายที่คณะกรรมการเห็นสมควรซื้อหรือจ้างครั้งนั้นเนี่ยผ่านระบบประกวดราคา ระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะต่อรองราคาให้ต่ำสุดเท่าที่จะทำได้นะครับ หากผู้ที่เสนอราคารายนั้นยอมลดราคา และก็ยื่นใบเสนอราคาผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์แล้ว ราคาที่เสนอใหม่เนี่ยไม่สูงกว่าวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง หรือว่าสูงกว่าแต่ส่วนที่สูงกว่านั้นไม่เกิน10%ของวงเงินที่จะซื้อหรือจ้าง หรือว่าต่อรองราคาแล้วไม่ยอมลดราคาลงอีกแต่เป็นส่วนที่สูงกว่านั้นไม่เกิน10%ของวงเงินที่จะซื้อหรือจ้างนะครับแบบนี้เนี่ยถ้าหน่วยงานเห็นว่าราคาดังกล่าวเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับก็ให้เสนอซื้อหรือจ้างจากผู้ที่เสนอราคารายนั้นได้ นะครับ ข้อ 7 ในการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หากปรากฏว่า มีผู้เสนอราคาต่ำสุดเนี่ยเท่ากันหลายราย นะครับแล้วก็หน่วยงานเนี่ยได้มีการต่อรองราคาแล้วไม่ได้ผล การดำเนินการในข้อใดถูกต้อง ประกวดราคายื่นราคาต่ำสุดเท่ากันหลายรายเลยนะครับแล้วก็เรียกมาต่อรองราคาแล้วไม่ได้ผลดำเนินการอย่างไรต่อไป กอไก่ ให้แจ้งผู้เสนอราคาที่คณะกรรมการเห็นสมควรซื้อหรือจ้างทุกราย เพื่อมาเสนอราคาใหม่พร้อมกัน โดยยื่นใบเสนอราคาผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ภายใน กำหนดระยะเวลาอันสมควร ขอไข่ให้ยกเลิกการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ในครั้งนั้น คอควายแจ้งผู้เสนอราคาที่คณะกรรมการเห็นสมควรมาต่อรองราคาใหม่อีกครั้ง งองูถูกทุกข้อ เฉลยกอไก่นะครับ ก็คือให้แจ้งผู้เสนอราคาที่ คณะกรรมการเห็นสมควรซื้อหรือจ้างทุกราย มาเสนอราคาใหม่พร้อมกันเลยนะครับโดยให้ยื่นใบเสนอราคาผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ภายในกำหนดระยะเวลาอันสมควร นะครับใน ข้อ 57 วงเล็บ 2 เนี่ยถ้าการดำเนินการตามวงเล็บ 1 แล้วไม่ได้ผลนะครับวงเล็บ 1 ก็เป็นเรื่องของ การต่อรองราคานะครับถ้าไม่ได้ผลเนี่ยให้แจ้งผู้ที่เสนอราคาที่คณะกรรมการเห็นสมควรซื้อหรือจ้างทุกรายผ่านระบบประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์เพื่อมาเสนอราคาใหม่พร้อมกัน ผ่านระบบนะครับภายในระยะเวลาอันสมควร หากรายใดไม่ยื่นใบเสนอราคาก็ให้ถือว่ารายนั้นยืนราคาตามที่เสนอไว้เดิม หากผู้ที่เสนอราคาต่ำสุดในการเสนอครั้งนี้เสนอราคาไม่สูงกว่าวงเงินที่ซื้อหรือจ้าง หรือว่าสูงกว่าแต่ไม่เกิน10%ถ้าเห็นว่าราคาดังกล่าวเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับหน่วยงานก็เสนอซื้อหรือจ้างจากผู้ที่เสนอราคารายนั้นได้นะครับ ข้อ 8 ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการยื่นซองข้อเสนอใน การสอบราคาต่อหน่วยงานของรัฐ ข้อใดถูกต้องนะครับกไก่ ในการยื่นซองข้อเสนอเนี่ย ผู้ยื่นข้อเสนอจะต้องผนึกซอง จ่าหน้าถึงประธานคณะกรรมการ พิจารณาผลการสอบราคาครั้งนั้นและส่งถึงหน่วยงานของรัฐ ผู้ดำเนินการสอบราคาโดยยื่นโดยตรงต่อหน่วยงานของรัฐ ขอไข่ ผู้ยื่นซองข้อเสนอต้องรับรองเอกสารหลักฐานที่ยื่นมาพร้อมกับซองใบเสนอราคาว่าเอกสารดังกล่าวถูกต้องและเป็นความจริงทุกประการ คอควายให้เจ้าหน้าที่ลงรับโดยไม่เปิดซองพร้อมระบุวันและเวลาที่รับซอง งองูถูกทุกข้อ เฉลยงองูถูกทุกข้อนะครับ ตรงนี้นะครับในระเบียบข้อ 68 เนี่ยในวิธีการสอบราคานะครับ ในการยื่นซองข้อเสนอ ผู้ยื่นข้อเสนอจะต้องผนึกซอง และก็จ่าหน้าซองถึงประธานคณะกรรมการ พิจารณาผลการสอบราคาครั้งนั้น และส่งถึงหน่วยงานของรัฐผู้ดำเนินการสอบราคา โดยยื่นโดยตรงนะครับ ยื่นโดยตรงต่อหน่วยงานเลย พร้อมรับรองเอกสารหลักฐานที่ยื่นมา พร้อมกับซองใบเสนอราคา ว่าเอกสารดังกล่าวถูกต้องและเป็นความจริงทุกประการ และก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงรับโดยไม่เปิดซอง พร้อมระบุวันเวลาที่รับซอง ในกรณีที่ผู้ยื่นข้อเสนอมาเนี่ยยื่นซองโดยตรง ให้ออกใบรับให้แก่ผู้ยื่นข้อเสนอ และให้ส่งมอบซองเสนอราคาทั้งหมด และเอกสารหลักฐานต่างๆ ที่ได้รับไว้ต่อคณะกรรมการพิจารณาผลการสอบราคาครั้งนั้น เพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ ข้อ 9 เมื่อถึงกำหนดเวลาการเปิดซองข้อเสนอ ในการสอบราคา การปฏิบัติตามข้อใดของคณะกรรมการพิจารณาผลการสอบราคาถูกต้อง เมื่อถึงกำหนดเวลาการเปิดซองนะครับกไก่เปิดซองข้อเสนอและตรวจสอบเอกสารต่างๆของผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย ขอไข่ นะครับขอไข่กรรมการทุกคนลงลายมือชื่อกำกับไว้เฉพาะในใบเสนอราคาเท่านั้น คอควายกรรมการทุกคนลงลายมือชื่อกำกับไว้ในใบเสนอราคา และเอกสารประกอบราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกแผ่น งองูข้อกอและข้อคอถูกต้อง เฉลยงองูนะครับข้อกอและคอถูกต้องนั่นเอง ระเบียบข้อ 70 เมื่อถึงกำหนดวันเวลาการเปิดซองข้อเสนอเนี่ย ให้คณะกรรมการพิจารณาผลการสอบราคาดำเนินการเปิดซองข้อเสนอ และตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆของผู้ยื่นข้อเสนอทุกรายนะครับแล้วก็ให้กรรมการทุกคนเนี่ยลงลายมือชื่อกำกับเอาไว้ในใบเสนอราคาและเอกสารประกอบการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกแผ่น และก็ให้นำความในข้อ 55 วงเล็บ 2 ถึง 4 มาใช้บังคับกับการดำเนินการพิจารณาคัดเลือก ผู้ชนะการซื้อหรือจ้างของคณะกรรมการ พิจารณาผลการสอบราคาโดยอนุโลมนะครับ ข้อ 10 เมื่อหัวหน้าหน่วยงานของรัฐได้ให้ความเห็นชอบรายงานขอซื้อหรือขอจ้างแล้วเนี่ย การดำเนินการตามข้อใดของคณะกรรมการซื้อหรือจ้างโดยวิธีการคัดเลือก ถูกต้อง เมื่อหัวหน้าหน่วยงานให้ความเห็นชอบแล้วนะครับกไก่ จัดทำหนังสือเชิญชวนผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไข ที่หน่วยงานของรัฐกำหนดไม่น้อยกว่า3รายเนี่ยให้เข้ายื่นข้อเสนอ ขอไข่เมื่อถึงกำหนดวันเวลาการรับซองข้อเสนอให้รับซองข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอเฉพาะ รายที่คณะกรรมการได้มีหนังสือเชิญชวนเท่านั้น พร้อมจัดทำบัญชีรายชื่อผู้มายื่นข้อเสนอ คอควาย เมื่อถึงกำหนดวันเวลาการเปิดซองข้อเสนอ ให้คณะกรรมการเนี่ยดำเนินการเปิดซองข้อเสนอและตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆของผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย นะครับแล้วให้กรรมการทุกคนลงลายมือชื่อกำกับเอาไว้ในใบเสนอราคาและเอกสารประกอบการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกแผ่น งองูถูกทุกข้อ เฉลยข้ององูถูกทุกข้อนั่นเองนะครับในระเบียบข้อ 74เนี่ยเมื่อหัวหน้าหน่วยงานเนี่ยเขาให้ความเห็นชอบรายงานขอซื้อขอจ้างแล้วเนี่ยการดำเนินการ ของคณะกรรมการนะครับก็คือวงเล็บ1ให้จัดทำหนังสือเชิญชวนผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่หน่วยงานกำหนดไม่น้อยกว่า3รายนะครับให้เข้ามายื่นข้อเสนอ เว้นแต่ว่างานนั้นเนี่ย มีผู้ประกอบการที่มีคุณสมบัติตรง ที่กำหนดน้อยกว่า3รายถ้าน้อยกว่า3รายเนี่ย ตรงนี้ให้คำนึงถึงผล ให้คำนึงถึงการไม่มีผลประโยชน์ร่วมกันของผู้เข้ายื่นข้อเสนอนะครับ พร้อมกับจัดทำบัญชีรายชื่อผู้ประกอบการที่คณะกรรมการมีหนังสือเชิญชวน นะครับเพราะฉะนั้น ถ้า ยื่น เชิญชวนนะครับเชิญชวนเนี่ยให้เชิญไม่น้อยกว่า3รายนะครับแต่ ถ้ามีผู้ประกอบการน้อยกว่า3รายก็อาจจะไม่ถึง3รายก็ได้นะครับวงเล็บ2เนี่ยการยื่นซองข้อเสนอและการรับซองข้อเสนอให้ดำเนินการตามข้อ68โดยอนุโลมนะครับ วงเล็บ3เมื่อถึงกำหนดวันเวลาการรับซองข้อเสนอ ให้รับซองข้อเสนอของผู้ยื่นข้อเสนอเฉพาะ รายที่คณะกรรมการได้มีหนังสือเชิญชวนเท่านั้นนะครับ พร้อมจัดทำบัญชีรายชื่อของผู้มายื่นข้อเสนอ วรรคที่2เมื่อพ้นกำหนดเวลารับซองข้อเสนอเนี่ยห้ามรับเอกสารหลักฐานต่างๆและพัสดุตัวอย่าง ตามเงื่อนไขที่กำหนดในหนังสือเชิญชวนเพิ่มเติมจากผู้ยื่นข้อเสนอ นะครับเว้นแต่ว่ากรณีการซื้อหรือจ้างใดมีรายละเอียดที่มีความจำเป็นโดยสภาพ ของการซื้อหรือจ้างที่จะต้องให้ผู้ยื่นข้อเสนอเนี่ย นำตัวอย่างพัสดุมาแสดงเพื่อทดสอบหรือทดสอบหรือนำเสนองาน หรือให้ผู้ยื่นข้อเสนอนำเอกสารหรือรายละเอียดมาส่งภายหลังจากวันยื่นซองข้อเสนอ วงเล็บ4เมื่อถึงกำหนดวันเวลาการเปิดซองข้อเสนอ ให้คณะกรรมการดำเนินการเปิดซองข้อเสนอ และตรวจสอบเอกสารหลักฐานต่างๆของผู้ยื่นข้อเสนอทุกราย แล้วให้กรรมการทุกคนเนี่ยลงลายมือชื่อกำกับ ไว้ในใบเสนอราคา และเอกสารประกอบการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอทุกแผ่น และให้นำความในข้อ 55 วงเล็บ2ถึง4มาใช้บังคับกับการดำเนินการพิจารณาคัดเลือก ผู้ชนะการซื้อหรือจ้าง หรือผู้ได้รับการคัดเลือกของคณะกรรมการโดยอนุโลมนะครับ